สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาอ่านไพ่นะคะของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า มิถุนายนค่ะแต่ละวันจะเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากวันจันทร์นะคะคนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันนี้เนี่ยอาจจะเป็นวันที่คุณจะต้องมีการฝึกฝนรับฝีมืออะไรต่างๆนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมอาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของการเรียนนะคะหรือเรื่องความรักก็แล้วแต่นะคะก็จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองนะคะซึ่งคุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะคะการที่คุณพัฒนาฝึกฝนตัวเองแล้วก็เพิ่มศักยภาพนะคะให้กับตัวเองเนี่ยก็จะยิ่งทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายแน่ๆค่ะก็เป็นของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ต่อมาคนที่เกิดวันอังคารค่ะคนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารนะคะวันนี้เนี่ยคุณ ก็จะได้ทำหน้าที่นะคะในการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะยิ่งคุณมีความ อ่อนโยนนะคะใจดีใจเย็นนะคะยิ่งคุณใจเย็นใจดีอ่อนโยนนะคะก็จะยิ่งทำให้งานของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็อาจจะได้พบเจอกับคนที่มีจิตใจที่ดีงามนะคะอ่อนโยนนะคะแล้วก็ใจดีกับคุณมากๆนะคะก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆเนี่ยได้อย่างมีความสุขค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันพุธ คนที่เกิดวันพุธนะคะวันนี้เนี่ยเป็นวันแห่งการเจริญเติบโตงอกงามนะคะเป็นวันที่สดใสของคุณนะคะเป็นวันที่เบ่งบานนะคะไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรนะคะก็จะ เป็นวันที่คุณได้เรียนรู้ นะคะเป็นวันที่คุณได้เปิดกว้างแล้วก็ได้พบกับสิ่งดีๆนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธค่ะ ต่อมาคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะคนที่เกิดวันพฤหัส คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่คุณเนี่ยจิตใจสงบนิ่งนะคะแล้วก็ผ่อนคลายนะคะปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ อาจจะเป็นวันที่คุณจะต้อง เอ่อมีสติอยู่กับตัวเองนะคะสงบอยู่กับตัวเองก็จะทำให้คุณได้เห็นทางออกได้พบทางออกได้มีสติปัญญาในการใช้ชีวิตหรือการดำเนินกิจกรรมต่างๆให้มันสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและประสบความสำเร็จค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะคนที่เกิดวันศุกร์ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ วันนี้เนี่ยคุณจะได้แสดงความสามารถของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถ นะคะ เป็นคนที่มีศักยภาพนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่คุณเนี่ยได้แสดง ความสามารถของคุณให้ใครๆเนี่ยได้รับรู้ค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ วันนี้เป็นวันที่คุณจะได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่นนะคะ หรือขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะได้รับ ความเมตตานะคะ จากผู้อื่นในการถ่ายทอด ความรู้นะคะ ประสบการณ์ต่างๆที่ดีนะคะ ซึ่งคุณเป็นคนที่มีความตั้งใจอยู่แล้วนะคะ ความตั้งใจของคุณ ความเจตนาดีของคุณ ความ มุ่งมั่นของคุณเนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ต่อมาคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เนี่ยคุณมีเรื่องที่จะต้องคิดนะคะ อาจจะเป็นเรื่อง ที่จะต้องตัดสินใจหรือเรื่องที่จะต้องใช้ความคิดมากๆนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยทำใจให้สบายนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายตัวเองนะคะ เพราะว่าเมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ผ่อนคลาย เวลาคุณคิดอะไรเนี่ยก็จะสามารถคิดออกได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นการอ่านไพ่ของคนทั้ง เจ็ด วันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีสติ แล้วก็ทรงพลังนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ